สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับวิชานาฏศิลป์ไทยกับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดการติดตามสื่อการเรียนการสอน ให้นักเรียนไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรามาฟังสรุปกันอีกรอบพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะ เรื่องแรกที่เราเรียนนั่นก็คือเรื่องนาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ ความหมาย หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ การฝึกหัดนาฏยศัพท์ในส่วนขาที่นักเรียนเพิ่งฝึกปฏิบัติไป จะมีทั้งหมด 4 ท่า ดังนี้ค่ะ 1. กระทุ้งเท้า 2. กระดกเท้า 3. ก้าวไขว้ และท่าที่ 4 ก้าวข้างนั่นเองค่ะ และเรื่องที่ 2 ที่นักเรียนได้เรียนไป นั่นก็คือ ภาษาท่าค่ะ ภาษาท่าที่นักเรียนได้เรียนไปก็จะเรียนเกี่ยวกับภาษาท่าที่สื่ออารมณ์ของมนุษย์นะคะ ค่ะ ภาษาท่าที่สื่ออารมณ์ของมนุษย์ นั่นก็คือการร่ายรำหรือการเคลื่อนไหวท่าทางที่บ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกที่มีลีลาท่าทางเฉพาะ ท่าทางที่นักเรียนได้ฝึกไป นั่นก็คือ ท่าโกรธ ท่ารัก ท่าดีใจ และท่าเสียใจนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สร้างสรรค์การเคลื่อนไหว ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดจะมีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ส 3.1 ป 3/1 สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ในสถานการณ์สั้นๆ ข้อที่ 2 ส 3.1 ป 3/2 แสดงท่าทางประกอบเพลงตามรูปแบบนาฏศิลป์ ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้จะมีทั้งหมด 3 ข้อ ดังนี้ 1. อธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางเลียนแบบสิ่งต่างๆได้ 2. ปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบท่าทางเลียนแบบสิ่งต่างๆได้ และ 3. เห็นประโยชน์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบท่าทาง เลียนแบบสิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะนักเรียน ผังสาระการเรียนรู้ค่ะ เรื่องสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 ที่นักเรียนจะได้เรียน ใน สื่อการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ ก็คือ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง ค่ะ หัวข้อที่ 2 ที่จะเรียนนะคะ นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ หัวข้อที่ 3 การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆ และหัวข้อที่ 4 ค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์ที่กำหนดค่ะ สร้างสรรค์การเคลื่อนไหว ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะนักเรียนจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่น เดิน วิ่ง กระโดด ออกกำลังกาย ค่ะ การเคลื่อนไหวเหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถนำไปใช้ประกอบเพลง หรือเรื่องราวต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการแสดงค่ะ เราไปดูเลยนะคะว่าสามารถนำไปใช้อย่างไรได้บ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 1. การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง ค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทางนะคะนักเรียน จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ เช่น เลียนแบบคน เลียนแบบสัตว์ เลียนแบบสิ่งของ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ตามเหตุการณ์หรือการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง ค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง คุณครูก็จะยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ ค่ะ ดูรูปภาพที่ 1 เลยนะคะ นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบท่าทางของเป็ดนะคะ ค่ะ ดูคนที่อยู่หน้ากระดานนะคะนักเรียน ค่ะ เด็กที่อยู่ด้านหน้ากระดานนั้นก็กำลังทำท่าทางที่เลียนแบบเป็ดอยู่นะคะ โดยจะใช้มือทั้งสองข้างทำลักษณะคล้ายๆกับเป็นปีกของเป็ดนั่นเองค่ะ แล้วย่อตัวลงให้หัวเข่าชิดกันนะคะ จากนั้นเอนลำตัวไปด้านหน้า นักเรียนลองทายสิคะว่า เป็ดนั้นเดินช้าหรือเดินไว ใช่แล้วค่ะ เป็ดนั้นเดินช้านะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดู รูปที่2ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อที่จะเลียนแบบท่าทางของนกค่ะ ดูรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ นักเรียนที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าของกระดานนะคะ ก็กำลังกางมือออกทั้งสองข้าง จากนั้นขยับมือขึ้นและลง คล้ายๆกับนกที่กำลังบินอยู่นั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนก็สามารถลองฝึกปฏิบัติทั้งสองท่าที่เป็นตัวอย่างการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรามาช่วยกันสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับ สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เรื่องที่นักเรียนเรียนนั่นก็คือ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง ค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบท่าทางนะคะ ก็จะเป็นการเลียนแบบสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนเอง เช่น การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน เลียนแบบสัตว์ เลียนแบบสิ่งของ ค่ะ ตัวอย่างคุณครูก็จะยกตัวอย่างให้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบสัตว์ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็จะได้แก่ ท่านก ท่าเป็ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียน การบ้านสำหรับวันนี้ 1. ให้นักเรียนนะคะ ฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบท่าทาง ได้แก่ท่าต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ท่านกบิน 2. ท่าม้ากำลังวิ่ง และ 3. ท่าปลาว่ายน้ำ 2. ให้นักเรียนถ่ายรูปท่าการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางทั้ง 3 ท่านะคะ ที่อยู่ด้านบน ค่ะ ถ่ายยังไงใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างการถ่ายรูปส่งงานกันนะคะ ค่ะ ดูรูปภาพเลยค่ะนักเรียน ถ่ายรูปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนถ่ายรูปเสร็จนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของนักเรียนเองนะคะ ส่งงานลงในกลุ่มไลน์นะคะ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างการส่งการบ้านกันนะคะนักเรียน ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปการเคลื่อนไหวประกอบท่าทางนะคะ ทั้ง 3 ท่าดังนี้ค่ะ 1. เลียนแบบท่าทางของนกที่กำลังบินอยู่ 2. เลียนแบบท่าทางของม้าที่กำลังวิ่ง และ 3. เลียนแบบท่าทางของปลาที่กำลังว่ายน้ำนะคะ ดูรูปภาพตัวอย่างได้เลยนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกัน EP ต่อไปค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ